สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ พี่น้องในวันนี้นะครับ นะ มันเป็นปวดเมื่อย นะปวดเนื้อปวดตัว นะครับ ก็เลย ทานยานะ จัดยาไปสองเม็ดนะครับ ก็เลยนอนพักผ่อน นะครับเพิ่งทานข้าวเมื่อสักครู่ นะครับ พี่น้อง สงสัยร่างกายต้องการพักผ่อนนะครับ เพราะว่า เรานี่พาร่างกายเนาะไปทำงานทุกวันทุกวันนะครับ พี่น้อง ขยันเกินไปหรือเปล่าเนาะ นะ แม่ว่าต่อยก็นั่งนอนดูโทรศัพท์นะครับ พี่น้องนอนดู TikTok นะครับ ก็อ่ะ สุดเศร้านะครับ พี่น้องเอ๋ยนะสมุนด่วนจากไป นะครับหนึ่งตัว นะครับใครจำได้บ้าง นะครับ เอ่อเป็นแม่ทัพก็ว่าได้ นะครับเป็นจ่าฝูงก็ว่าได้ นะครับ ที่ผมเคยอัปเดตนะ เล่าให้พี่น้องฟัง นะครับใน วันนั้นนะที่ผม พาสมุนออกล่า นะครับ ก็ เป็น เจ้านาค นะครับไอ้นาคนะเป็นแม่ทัพ นะฮะตัวแดงๆนะครับที่มัน อ้วกนะเป็นเลือดนะครับ อ้วกเป็นเลือดแล้วก็ ทานข้าวไม่ได้ มาหลายวัน นะครับ ก็พวกเราเนาะพยายาม หายานะให้มันทาน นะครับ คิดว่าอาการมันจะดีขึ้น นะครับทุกท่านแต่สุดท้าย นะครับ มันก็ด่วนจากเราไป นะครับ หมดแล้วนะครับหมาพราน นะครับลูกๆมันก็ เหงาหงอย นะครับ นะ ลูกมันหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นไอ้ขาวเนาะไอ้ขาวก็อยู่คอกหมู นะครับ เข้าเพื่อนไม่ได้ นะเพราะว่าเพื่อนกัด นะครับไอ้ดำ ไอ้ตูบ นะครับไอ้หมู นะครับ ก็เศร้า นะครับไม่เห็นแม่ตัวเอง นะครับ มันเงาง้อย นะครับนุ่นเดินเลาะหา นะครับ เดินเลาะหาแม่ตัวเอง นะครับ ไม่มีแม้แต่เสียงนะครับพี่น้อง มันเงาเงางอยงอยยังไงไม่รู้นะครับพี่น้อง ก็น่าเสียดายนะครับอยู่กับผมมา โอ้หลายปีเลยทีเดียว นะครับ ถ้า จำได้นี่ แปดปี หก หกปีได้เนาะประมาณ หกเจ็ดปีได้ นะครับ หมด นะฮะ ไม่มีกระจิกกระใจนะครับพามาเอากล้าเลยนะครับ ก็จะเลี้ยงมาเนาะจน ฝึกฝนนะฮะนะจนเป็นหมาพราน นะครับมันมันก็ เลี้ยงยากนะฝึกยากนะ เอฟ ซี นะ หมานี่ นะครับพี่น้องมันอยู่ที่คนนะครับ อยู่ที่คนพาไป อยู่ที่คนฝึกนะครับ โอ้พานจริงๆนะครับมาหมาไอ้นาคนี่นะครับขึ้นไปเขานี่ นะ เอฟ ซี วิ่งไล่หนู นะครับอพอได้อยู่ได้กินกับมันอยู่นะครับ อ่ะทำไงได้เนาะถึง อายุไขมัน นะครับมันเจ็บมันปวด นะครับมันทรมาน สงสารมันนะ เอฟ ซี ก็ไม่ได้อัปเดตนะช่วงที่ ไอ้นาคป่วยนะให้ เอฟ ซี ได้ชม นะครับ ก็มัน สงสารนะ เอฟ ซี เนาะ นอนผอมนะครับ น่าจะเป็น เราให้อาหารมันบ่เป็น น่าจะเป็นก้างก้างปลา เนาะไปปัก ที่ลำคอ นะครับ สันนิษฐานนะฮะ เอฟ ซี นะ แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็ทำการฝังเรียบร้อย นะครับ นอนนะฮะพี่น้องแนวมาต่อยก็นู่น นอนที่เปลนะครับ นอนเปลใครเปลมันนะครับถึงเวลา นะแล้วก็ไปทำงาน นะครับนะชีวิต ชาวสวนยางก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง กลางวันแล้วก็พักผ่อนนะถึงเวลา แล้วก็ไปกรีดยางนะ แต่แต่ก็ยังดีนะครับพี่น้อง เราไม่ได้ไปกรีดช่วง ตีสาม ตีสองตีสามนี่ นะครับ เรานี่ ห้าห้าโมงเย็น นะครับแล้วก็เข้าเริ่มเข้าสวนนะครับหรือ กีเซตนี่ก็ประมาณ สามสี่ทุ่มนะครับก็กลับมานอน นะครับ แต่มันก็เหนื่อยล้าเนาะทุกท่านเนาะ มันเหนื่อยล้ามันสะสมมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็ ไม่ได้ไปไร่ไปสวนเลย นะครับ ไม่รู้ว่า ต้นยางเล็กเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะเราก็เข้าสวนเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเข้าไปกรีดยาง นะครับ ก็ว่าจะ เพราะว่ามันมันครบเจ็ดมีดเนาะพรุ่งนี้ทำการเก็บนี่เราจะกรีดมีดแรกนี่เราก็ ควักออกมา วางไว้ที่พื้นก่อนเนาะทุกท่าน เราจะเอามีดแรกก่อนเพื่อนนะครับพี่น้อง <laughs> เงียบเหงา นะครับ ลูกๆก็ อยู่ห้องใครห้องมัน นะครับ สงบสบาย นะครับพี่น้อง อ่ะก็นอนพักผ่อนนะครับ ทานยาไปแล้วก็รู้สึกง่วงนะครับพี่น้อง ก็ไม่ได้ทำคลิปนะ เอฟ ซี ตั้งแต่เช้าเลย นะครับเพิ่ง เพิ่งตื่น <laughs> นะครับเพิ่งตื่น นะ ไม่รู้ว่าจะไปหาเนาะ หาหมาพันธุ์ที่ไหนมาเลี้ยงอีกนะครับพี่น้อง ก็เหลืออยู่ เท่าไหร่นะ เหลืออยู่หกหกตัว นะครับ อ่ะประมาณนี้แหละครับทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ